สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ตีจะมาพูดถึงต้นไม้มงคลสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ ต้นไม้มงคลของคนวันพฤหัสนะคะ ก็มีหลายชนิดเลยนะคะ ซึ่งวันนี้พี่ตีจะมีการแนะนำนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ทั้งชายและหญิงนะคะ จะมีรูปร่างที่สง่างามค่ะ มีสติปัญญาที่ฉลาดหลักแหลม มีความละเอียดอ่อนและปราณีตด้วยนะคะเป็นคนที่ชอบใฝ่หาความรู้อยู่เสมอ พูดจาฉะฉาน เป็นคนที่เชื่อในความคิดของตัวเอง จนเป็นเหตุทำให้ไม่ชอบฟังความคิดของคนอื่น เป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็วและชอบเอาชนะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น คิดที่จะทำอะไรแล้วมักจะไม่เปลี่ยนแปลง เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานและต้องการมีชื่อเสียง เกียรติยศ ฐานะวางแผนอย่างรอบคอบ และจะรออย่างใจเย็น นอกจากนี้ยังมีโอกาสดีอยู่เสมอ แต่จะเป็นคนที่มีความทุกข์ในเรื่องของเพื่อนฝูงค่ะ และคู่ครองจะเป็นคนเจ้าชู้ ค่ะสำหรับต้นไม้มงคลสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ก็ควรที่จะเป็นไม้มงคลที่เป็นดอกสีขาว เพราะว่าไม้มงคลสีขาวเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ถูกโฉลกมากๆเลยสำหรับคนเกิดวันพฤหัสค่ะ และที่สำคัญจะช่วยในเรื่องของการเสริมดวงให้ด้วยนะคะ เช่นดอกมะลินะจะเป็นสิริมงคลช่วยเสริมให้คนในบ้านมีจิตใจที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง และเป็นที่รักของคนทั่วไปค่ะ ส่วนดอกจำปีถ้าหากปลูกไว้จะช่วยในเรื่องของการเสริมในด้านการงาน ให้มีความเจริญก้าวหน้ามากกว่าเดิม ส่วนดอกกุหลาบสีขาวจะช่วยเสริมในด้านของความสง่างาม ความมีหน้ามีตา น่านับถือ ส่วนดอกพุด ช่วยเสริมให้คนในบ้านและก็ผู้ปลูก มีความแข็งแรง มีความสมบูรณ์ และมีความมั่นคงค่ะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีก็มาแนะนำไม้ประดับนะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วดอกไม้ที่เป็นสีขาวเนี่ยมีหลายชนิดเลยนะคะ และก็มีมากกว่านี้ด้วยรวมทั้งความหมายนะคะ วันนี้พี่ตีก็ยกตัวอย่างนะคะ ให้เพื่อนๆน้องๆที่เข้ามาดูนะคะ ได้รู้ว่าคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยควรที่จะปลูกดอกไม้ชนิดเป็นสีขาวนะคะ เพราะว่าจะได้ถูกโฉลกแล้วก็ช่วยในเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวย ความมั่นคงในด้านอาชีพการงาน แล้วก็ เพื่อนฝูงนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าคงจะชอบกันสำหรับเพื่อนๆน้องๆที่เกิดวันพฤหัสนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะพี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดให้ดูอยู่เรื่อยๆ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ